สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรด้วยกันและก็ใช้ในการบำบัดรักษาโรคภัยต่างๆท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเอาใจนะครับคนที่มีอาการปวดเข่านะครับปวดหัวเข่าและก็ต่อเส้นเอ็นท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรทางเลือก เป็นสมุนไพรที่เราต้องมารู้จักกันเพราะว่าเขาชื่อว่าสมุนไพรผักกาดน้ำหรือหญ้าเอ็นยืดท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่ามากมายนะครับก็ซื้อหามาปลูกได้นะท่านผู้ชมเพราะว่าโจไปที่คลองสิบห้าเนี่ยคลองสิบห้ารังสิตเนี่ยมีขายเยอะปากคลองเลยนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาซื้อซื้อหามาปลูกได้นะครับแต่โจไม่ได้ขายไงอ่านะครับสมุนไพรชนิดนี้เอาใจคนที่สำหรับในการปวดเข่านะครับต่อเส้นเอ็นมีอาการปวดมากท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายนะครับการเดินการวิ่งการเดินเดินขึ้นบันไดการลงจากบันไดปวดหัวเข่านะครับเส้นเอ็นมีปัญหาท่านผู้ชม แล้วก็มีอาการคลายเส้น เราจะใช้สมุนไพรทางเลือกนะครับบางคนเล่นกีฬามาอุ้ยร่างกายผมแข็งแรงนะครับแต่พอนะครับ หัวเข่าวิ่งวิ่งมากไงท่านผู้ชม โอ้ พึ่งยาแก้ปวด นะครับแต่ทีนี้เราก็จะมาพึ่งสมุนไพรนะครับในการที่จะมาต่อเส้นเอ็นนะครับคลายเส้น และก็แก้อาการปวดเข่าได้อย่างชะงัดนักแลสมุนไพรทางเลือกสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดหรือผักกาดน้ำมีวิธีการทำอย่างไรติดตามไปชมเลยครับวิธีการนำไปใช้สมุนไพรหญ้าเอ็นยืดหรือผักกาดน้ำ เราก็จะเอาใบสดๆนะท่านผู้ชมก็คือใบสดๆมันก็จะมีวิธีการทำมากมายใบสดๆนี่ก็คือเอามาสักประมาณหนึ่งกำมือก็ประมาณ สามถึงห้า ต้นนะครับก็คือเอาส่วนที่เหนือดินนะครับ เราก็จะเอามาตำมาตำให้ละเอียดหรือมาคั้นกับน้ำนะครับแล้วมาพอกตรงบริเวณหัวเข่าเรานะครับ แล้วมาพอกไว้นะครับประมาณสักสามสิบนาทีนะครับท่านผู้ชมอาการก็จะทุเลาและก็ดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีการหนึ่งวิธีการที่สองก็คือเอาทั้งต้นเลยนะครับถอนมาทั้งรากทั้งต้นสมุนไพรชนิดนี้ก็คือ สามถึงห้า ต้นนะครับ เราก็จะล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอาไปนึ่ง นะครับแล้วก็เอาใส่ผ้าขาวนะครับมาประคบ บริเวณหัวเข่า มันก็จะคลายเส้นและต่อเส้นเอ็นของเราได้อย่างชะงัดนักแลสมุนไพรชนิดนี้นะครับ มีการตำใบสดๆแล้วมาพอกและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาใบสด เอาทั้งต้น สามถึงห้า ต้นล้างน้ำให้สะอาดไปนึ่ง นึ่งเสร็จเอาใส่ผ้าขาวบางนะครับหรือห่อเป็นผ้าเลยมาประคบไว้ นะครับ ตามบริเวณหัวเข่า ตามบริเวณที่เราปวด อาการปวดเข่า อาการคลายเส้นต่อเส้นเอ็นก็จะหายไป ด้วยสมุนไพรทางเลือก สมุนไพรหญ้าเอ็นยืด หรือผักกาดน้ำชะงัดนักเลกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรทางเลือกสมุนไพรหญ้าเอ็นยืด หรือผักกาดน้ำในการตำสดๆแล้วมาตำพอกนะครับมาพอก อาการปวดหัวเข่าคลายเส้นต่อเส้นเอ็น และอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาต้นสดๆไปนึ่ง พอนึ่งเสร็จก็เอามาประคบ อาการปวดเข่าคลายเส้นก็จะหายไปด้วยสมุนไพร ผักกาดน้ำหรือหญ้าเอ็นยืดชะงัดนักแหล่สิบอกให้